หนึ่งสองสาม
ถ้าหนูกินได้หนูต้องแบบ
เดี๋ยว
ใส่หมู
ดูหน้าเค้กก่อนเลย เค้กเป็นไง
แย่ กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อีฟค่ะ
น้องใครค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้นะคะเราทั้งสามคนนะคะจะมาเล่น challenge เสี่ยงดวงนะคะผักหวานเฮ้ยไม่ใช่
ผักขมกับผลไม้หวาน
ใช่เลยผักขมผลไม้หวานเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่า เดี๋ยวก่อนใครในเนี้ยต้องมีคนแบบดูดูหน้าแต่ละคนนะคะเพราะว่าบางคนก็กินผักไม่ได้แล้วก็บางคนยังกินผลไม้ไม่ได้อ่ะคิดดู ใครอ่ะใคร
เค้ก
เค้กใช่ปะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะโชคดีกว่ากันน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะอย่าลืมลุ้นแล้วก็เชียร์ใครนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะ พร้อมไหมคะข้าวเค้ก
พร้อมค่ะ
พร้อม
เรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะเรามา
โอนายออก
เค้กคนแรก
ออเนิร์ด
เค้กเป็นคนเลือกนะคะ ต่อไปเป็นพี่ใช่ปะ พี่เอาอันนี้ และข้าวก็ไม่มีสิทธิ์เลือกถ้าใครกินไม่ได้นะคะ
โดนเขียนหน้า
ติเขียนหน้า
พร้อมไหม
พร้อม
หนึ่งสองสาม เฮ้ยพี่ไม่มีอ่ะ
เย่สับปะรด
โอเคกิน
ฮัลโหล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 
โอ้เย็นมาก
แดง
เป็นไงบ้าง
มันขมอ่ะ
ก็ผักขมไงของพี่กินลม กินอยู่คนเดียวครับผม ทุกคนนะคะโอเคกินโอเคด่านนี้ผ่านไปแล้วค่ะ
กรีเพียง อภิเลือก
อันนี้แล้วกัน
พี่ข้าวเลือก
ข้าวเลือกครับ โอเค พร้อมไหม
พร้อม
จะเป็นผักขมหรือผลไม้หวานหนึ่ง
สองสาม
เย้ ของพี่เป็นแคนตาล็อกส่วน
แคนตา
ล็อกแคนตาลูปเออจะกินหรือจะโดนเขียนหน้าแล้วแต่
มะเขือหนูเคยชิมตอนเด็กๆนะ มันขมอ่ะ
หวานอร่อย
ไม่มาหวานนะ
อร่อยเลยแม่แล้วจะกินหรือจะเขียนหน้า
แล้วหนูกลัวกัดไปแล้วมันมีหนวดอ่ะ
หนูขอโดนเขียนหน้า
ข้าวอ่ะ
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ระวังนะพี่
นี่แหละอร่อย เก่ง เป็นไงบ้าง
แม่
มาเขายอมโดนนะคะ เดี๋ยวจะพูดทางบ้านนะ
ไม่มีแล้ว เอาที่สบายใจเลย
อ่ะ
เอ๊ะเป็นไงบ้าง
หอม
ขอกินคำนะอร่อยมาก
เพียง
อันนู้น
อ่ะ
อันนี้
อันนี้พี่เลยเลือกเลย
มา
ทุกคนพร้อมไหม
กลัว
หนึ่งสองสาม พี่ต้องกินมาแล้ว
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
กินได้ ว่า
ชมพู่
ทำไมชมพู่อ่ะ มันกระด้างอย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นชมอันนี้คือชมพู่เมืองเพชรอร่อยถึงจะกระด้างแต่อร่อยแพงด้วยเวลากินชมพู่ก็ต้องบีบอันนี้ออกมาก่อนนี่แล้วก็กิน
มันไม่แดงอ่ะ
อ่ะน้องค่ะพี่ต้องกินใช่ไหมพี่กินแล้วนะ
บีบ ต้องบีบไหมต้องบีบไหมอันเนี้ย
พี่กินแล้วนะคะผม
อืม
อืม
มันไม่ค่อยขมอ่ะเพราะมันเหลืองแล้วอ่ะ
โอ้ยกินได้
เพราะมันหวานนี่เป็นไงบ้างชมพู่น้องเค้ก
หวาน
อร่อยไหม น้องข้าวอ่ะ เราของพี่ไหม
ไม่
ขมมาก <laughs> โอเคผ่านไปแล้วค่ะกับด่านที่สามอร่อยทุกคน
ปิ้ง ตามหนูเลือกเหรอ
อันนี้เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ใครเลือก
หนูโอ้
เอาเลย
อืมอันนี้แหละ
พี่เอาอันนี้กัน หนึ่ง
สอง
สาม
พริกหยวกนะ พริกหยวกปะ
เหมือนกันเลยพี
หรือ่ว่าพริกฟักทอง
พริกอะไรเนี่ย
พริกหยวกเหรอ
มันเป็นพริกหยวก พริกสีอ่ะแต่มันสวยเนาะสวยมากอ่ะดูสิ
ดมก่อนได้ไหม
มันหวาน
นะ
เผ็ดปะ
เฮ้ย
เผ็ดเหรอ
นิดนึง กลิ่นมัน
อืมกลิ่นพริกแบบ
กลิ่นมันเลี่ยนอ่ะเออพอแล้ว กลิ่นมันเลี่ยนมาก คือมันไม่เผ็ดนะแต่มันเลี่ยนไม่อร่อยโอเคกินได้ปะ จริงๆไม่น่าให้เค้กกินเมื่อวานเลยจริงเค้กกินไม่ได้นะแต่พี่บังคับให้เค้กกินเมื่อวาน ก็เลยกินได้เลยโอมปิ้ง
ปิ้ง
พร้อมไหม
อย่าเพิ่งเลือกก่อน เพิ่งเปิด
โอเคโอเคลืมลืมโทษที
ต่อไปใครเลือก
ตาของพี่ใช่ปะพี่ขอเลือกเป็นสีนี้ละกันพี่ขอได้ของสิ่งดีๆบ้างเหอะพี่ไม่เคยได้สิ่งดีๆเลย
อ่ะต่อไปพี่ข้าวเลือก
พี่ข้าวเลือกพี่ข้าวใช่
พี่เลือกออก
อันนั้น อ่ะแล้วเอานี้ให้เค้ก
อันนี้ โอเค
หนึ่ง
สอ
สองสาม
ง
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูของเค้กนะ
มันหลุดหมดเลยอ่ะ
ดูกล้วย
กล้วยเน่า กล้วยเน่า
กล้วยน้ำว้าที่สุกงอมมากๆต้องกิน
มันมันงอมแต่มันกินได้
ต้องกินทุกคนนะคะน้องข้าวจัดไป
อร่อยนะเรา
กะหล่ำปีใหญ่กว่าหน้า
ต้องกินให้หมดนะ
ให้หมดเหรอโอ้ย
เราเล่น เค้กก็ต้องกินของเค้กเค้กได้กล้วยอะไร
เฮ้ยมันก็อันนี้มันไม่ขมนะหนูกินได้แต่ว่าแบบกินแบบยังไม่
กล้วยช้ำ
เค้กได้กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะส่วนพี่อีฟได้
ทอด
กล้วยอะไรกล้วยไข่
กล้วยไข่ที่สวยๆ
อ้าว
ฮะ โอ้โห โอ้โหเสียงกรอบมาก
เฮ้ยมันก็ไม่เป็นไรนี่
ไอ้คำเอาคำ หนึ่ง โอ้ข้าวเป็นไงบ้าง
ฮอทดอก
สต๊อกเป็นไงบ้าง
มันก็หวานหวานขมขมเลย
หรอน้องเค้กอะ
ไม่รู้น่าจะต้องแบบ
เดี๋ยว
ใส่หมู
ดูหน้าเค้กก่อนเลย เค้กเป็นไง
แย่ คือมันแบบ
อยู่ตรง
คือไม่ได้กัดหรอกถ้าอยากก็แย่เอา
แค่กัดไปก็ละลายในปากแล้ว
มันดูเป็นกล้วยที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็
กล้วยสุก โอ้เก่งมาก ของพี่อิมนะคะ จะหมดแล้วนะ
นี่เหมือนวาซาบิเลย
ข้าวกินหมดดิ เราเล่นครั้งนี้เป็นครั้งที่
ห้า
ห้านะคะใครเป็นคนก่อน
หนู
ที่ข้าว
นี่
น้องเค้ก
หนู พูดเสียงเลย นี่
อีฟเหรออันนี้
อุ้ยไม่มีไม่ถึงเลือกแล้ว หนึ่
หนึ่งสองสาม
งสอง
ข้าวนะคะได้เป็นอะไร
แตงโม
กินเลย
อืม
อร่อยปะ
หวาน
เค้กอะ แล้วของพี่อะ
หัวหอมใหญ่ใช่ปะ หอมหัวใหญ่
ไม่อยากกินต้องอะไรนะ
มันเผ็ดมากต้องเขียนหน้า
มันเผ็ดนะ
เหรอ
มันเผ็ดแบบโอ้ขนาดหั่นยังน้ำตาไหลอะ
เรายอมกินอะเพราะว่าเราไม่อยากเห็นหน้า หนึ่ง
สองกัดไปใหญ่ๆเลย
ทำไมดวงฉันไม่ดีเลย เฮ้ย
อือหือเผ็ด
กินแต่เปลือก
ใช่
เปลือกมันไม่เป็นไรนะแต่ต้องกินเนื้อมัน
นี่ไงเนื้อ
อืมกลิ่นแรงมาก
เออ
ไปก่อน
รสชาติก็เหมือนแบบกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วเจอหอมอ่ะเออ
ขนาดหั่นยังน้ำตาไหลเลย
กินเข้าไปดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเค้กเป็นคนไม่กินผลไม้นะ ต้องบังคับ
อืม
โอเคสรุปว่า challenge ผักขม
กับผลไม้หวาน
พี่อีฟก็เหมือนจะดวงดีสุดเลยได้กินแต่
ผัก
ผักขม
หนูได้กินผักครั้งเดียวเองแต่หนูไม่ยอมกินเพราะว่ามันขมหนูก็เลยโดนเขียนหน้าอย่างนี้
นั่นเลย ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยแล้วพบกับพวกเราใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ
บาย